ทุกคนเราถึงสะพานแล้วนะ
เอ้า เฮ้ย ระวังระวังมาแอบหลังนี่
ไม่ตายแล้วตาย
มาแอบหลังเก้าอี้มันมีกระสุนกันอยู่
โอ้ยเกือบไป
ข้าจะเกือบหมดแล้วอะ เพราะว่าชุบชีวิตตัวเองก่อน
ไม่โดน ทุกคนเราเกือบชนะแล้วนะคะ เราลืมหมุนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราฆ่าไอตัวนี้ให้ หมดก่อนนะ
เวลาไปบุญเลยไปบุญเลย
นะ
ไปบุญเลย
โอ้ยมืดซะด้วย